สวัสดีค่ะส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันจ้า วันนี้มาอัปโหลดวิดีโออีกครั้ง มาเบิ่งแม่ไข่ค่ะ แม่ไก่ไข่ได้กี่ฟองแล้วเนี่ยวันเนี้ยสองสี่หกแปดสิบโอ้ได้สิบฟองแล้ววันนี้ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือห้องซักผ้าเนาะค่ะ แต่ว่าคนมาใส่มาใส่ปลั๊กอันนี้ให้เรียบร้อยแล้ว ปลั๊กไฟแต่ยังไม่มีไฟนะคะก็เพิ่นก็เอาถุงพลาสติกห่อไว้นะคะเอาเบิ่งบริเวณด้านล่างด้านนอกนะคะอากาศร้อนร้อนประเทศไทยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิแม่นต้นหมกตูมด้วยค่ะหมกตูมฝรั่งหอมค่ะกินกับลาบหอมกินกับป่นกระแซบกินกับลาบกระแซบด้วยค่ะ ต้นมะตูมฝรั่ง ผิวส้มโอดำแล้วเด้อค่ะ มาอยู่ไทยไหมมาอยู่ไทยแค่สองอาทิตย์ดำดำแล้ว เป็นสีเป็นสีคนอีสานแล้ว อันนี้คือบริเวณรอบบ้านของส้มโอนะคะ อันนี้เพิ่นก็เอาพลาสติกมาห่อไว้กันฝนกันสีเนาะค่ะ เวลาทาสีทาหยังกันสกปรกกันฝุ่นกันฝนไปซะเนาะค่ะ กันแดดเพิ่นก็มาเจาะไฟเจาะหยังให้ แต่ยังบ่ได้เสร็จเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไฟต้องรออีกโดน อันนี้ก็คือรถเอ่อสร้างอันสร้างฝ้าเนาะคะเพิ่นมาตีฝ้าให้ชั้นสองบริเวณ อันนี้คือบริเวณชั้นหนึ่งความสูงหนึ่งเมตรนะคะ ตรงนี้ ความสูงหนึ่งเมตร บรรยากาศอีสานบ้านเฮานะคะ อันนี้ก็คือเพียนบ้านเนาะค่ะว่าเป็นตาย่านดอกมันมีตั้งแต่ฟังทั้งหุ่นก็เป็นที่ของส้มโอเองกันบ่ค่ะ แต่ฟังข้างหน้าฟังข้างหน้าพี่ก็เป็นป้าอ้อยเนาะเอ่อสร้างบ้านยูนตีนบ้านเนาะค่ะ ตีนบ้านพาไปเบิ่งกันท่อสุขาภิบาลเนาะค่ะเพิ่นเห็นฮอดใส่แล้ว อันนี้คือขุดบ่อสุขาภิบาลนะคะ ที่จริงอ่ะบ่อสุขาภิบาลมันจะต้องสูงเท่ากับเอ่อพื้นพื้นบ้านเนาะค่ะไอ้แฟงเราเซแบบเอ่อยกพื้นยกระดับขึ้นไปอีกค่ะ ให้มันอันสุดกับอันริมสระว่ายน้ำพอดีเลยเอ่อริมสระว่ายน้ำส้มโอก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะห่างออกจากตัวบ้านประมาณเมตรหนึ่งแล้วก็สระว่ายน้ำแล้วไอ้แฟงเราสิเอ่อยกพื้นสูงให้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 เสมอกับริมขอบสระว่ายน้ำเลยค่ะอ่าตรงนี้ไอ้แฟงเราก็สิเฮ็ดให้แบบยกระดับขึ้นเทปูนข้างล่างให้ให้ท่อระเบิดนี่ให้มันเสมอกับพื้นพื้นอันนี้เฮานะคะพื้นเอ่อ พื้นบ้านเฮานะคะให้มันเสมอกันเลย แล้วก็ซีน ให้มันเสมอกับสระว่ายน้ำปูปูอันเทปูนยาวออกไปอีกค่ะนั่นแหละ อันนั้นท่อน้อยๆก็คือท่อระบายน้ำปล่อยน้ำเสียเนาะค่ะ เนาะ สี่ท่อ ท่อน้ำเสียว่าสันว่า ที่ด้านหลังบ้านส้มโอก็บ่ถือว่าน้อยก็พอดี อืม เอ่อสระว่ายน้ำห่างออกจากตัวบ้านประมาณเมตรหนึ่งเนาะค่ะให้มัน จุกันกับอ่าชายคาเลยค่ะสระว่ายน้ำริมสระว่ายน้ำจุกับชายคาพอดี แล้ววันนี้ส่วนที่เหลือทางอื่นก็ตกแต่งสวนตกแต่งสวนไฟ หญ้าอหย่างนี้นะคะ ก็มีพื้นที่หลายเนาะ บ่น้อยบ่บ่แคบหรอกค่ะพื้นที่ด้านหลังส้มโอหลังจากเอ่อ เฮ็ดสระว่ายน้ำแล้วก็มีพื้นที่อีกหลายเติบอยู่ด้านหลังเนาะค่ะเนาะ ถ้าสมมุติว่าสิปลูกต้นบักพงบักพร้าวบักม่วงบักบักมี่บักเวอร์ก็ไปปลูกสวนหลังบ้านค่ะเพราะว่าสวนหลังบ้านพุ่นก็ถือว่ากว้างเม็ดเอ่อไร่กว่าเนาะค่ะ อากาศร้อนร้อนบอกอยู่นี่เหี่ยแตกเหี่ยเตียนค่ะ เหี่ยแตกเหี่ยเตียน สิพาไปเบิ่งชั้นสองเด้อค่ะเดี๋ยว พาไปเบิ่ง ตรงนี้ก็คือ ห้องตรงข้างหน้านี่ก็คือห้องซักผ้าเนาะค่ะ ห้องซักผ้าพวกปั้นผ้าซักผ้าจังซี่เนาะค่ะอันนี้ก็คือห้องซักผ้า แต่ก็บ่ใหญ่ปานใดก็สิประมาณจักเมตรเนาะสองเมตร ประมาณสองเมตรได้เนาะ นี่แหละค่ะ เจาะไฟเจาะหยังเสร็จเรียบร้อยอันนี้ก็คือไข่ไก่ของเรานะคะ มีสิบฟองแล้ว <laughs> สองอาทิตย์นางไข่ได้สิบฟองแล้ว อันนี้ก็คือห้องน้ำแบบเอ่อ เจาะเจาะหากันได้เลยค่ะเปิดประตูเจาะหากันได้เลย อันนี้ก็คือห้องน้ำใหญ่ ชั้นหนึ่งนะคะ ห้องน้ำใหญ่มีไฟเอ่อมีไฟแล้วก็เจาะอ่า ท่อน้ำท่ออย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาเบิ่งห้องนี้ อันนี้ก็คือ เอ่อตรงที่จอไฟตรงนี้ก็สิเป็นห้องครัวไทยส้มโอนะคะ ตรงนี้ก็สิเป็นห้องครัวไทย ตรงนี้ก็สิเป็นห้องครัวฝรั่ง เปิดประตูเข้าหากันได้จังซี่นะเวลาเวลาเขาอยากผัดอยากทอดอีหยังสิเขาก็มาเฮ็ด เอ่ออยู่ข้างนอกจังซี่เนาะค่ะ ถ้าบ่อยากอันถ้าเขาเฮ็ดอาหารแบบกินบ่เหม็นบ่หยังก็ฝนตกฝนหยังก็มาเฮ็ดข้างในอ่ะตรงนี้ก็คือห้องครัวฝรั่งเนาะค่ะ ฝนตกก็บ่เป็นหยังเพราะว่าก็มีหลังคามีหยังเรียบร้อยคือกันค่ะห้องครัวไทยเอ่อหินตรงนี้ก็คือหินกาบนะคะ หินกาบไว้ถ้าติดเอิ้น เสาระเบียง เสาระเบียงส้มโอต้นบักใหญ่หนึ่งกว่า ต้นใหญ่ค่ะอีหลี โอบบ่ได้โอบบ่หุ้มต้นใหญ่เกิน <laughs> สี่ต้นเนาะค่ะ ด้านหน้า อันนี้ก็คือหินกาบของเราสีดำสีดำล้วน ทาสแลกเขากระเหลี่ยมม่วงๆนะคะ งาม ทั้งหมดกะประมาณหนึ่งร้อยเมตรจากสิพอบ่พอร้อยเมตรนะคะ มันนั่นน่ะมีเสาระเบียง เอ่อสั้นสองกับสั้นหนึ่งสั้นสั้นหนึ่งกับมีสี่สี่เสาสั้นสองกับมีสี่เสาหน้าหลังเนาะค่ะมันก็เลยทรงหลายแน่ร้อยเมตร อันนี้ตรงตรงอยู่ตรงนี้ก็คือห้องครัวไทยห้องครัวฝรั่งเนาะค่ะ ติดไฟเจาะไฟเรียบร้อย ก็คือห้องครัวฝรั่ง บ้านส้มโอกะรวมทั้งหมดพื้นที่พื้นที่ก่อสร้างกะสิประมาณ สามร้อยยี่สิบตารางเมตรเนาะค่ะทั้งหลังเลย สามร้อยยี่สิบตารางเมตร เมื่อนี้ตรงนี้ เอ่อ ฝังเสาเข็ม กะลึกความลึกห้าเมตรนะคะ มาตรฐานมั่นคงนะอันนี้ก็คือไฟ ไฟเพิ่นใส่ให้เรียบร้อยแต่เพิ่นแต่ว่าสร้างอันให้เพิ่นให้ให้สร้างฉาบมามามาตกแต่งตรงนี้ให้นำนะคะบ่งาม บ่งามต้องตกแต่งก่อน เบิ่งตากับหลาน ตานอนเว้น <laughs> ตานอนเว้นน้องฟางเล่นโทรศัพท์ เอ่ออันนี้คือบริเวณด้านหน้าชั้นล่างเนาะค่ะ ด้านหน้าชั้นล่าง ท่อท่อสุขาภิบาล <laughs> ท่อสุขาภิบาล อันนี้คือบริเวณหน้าบ้าน หน้าบ้านก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็คือประตูหน้าบ้านเนาะ ตรงนี้คือต้องฟัง ฟัง มันเขาเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยพ่นเสียงลงหน่อยนึง อันนี้เขาอันนี้คือประตูหน้าบ้านเนาะค่ะประตูใหญ่ ประตูบานเลื่อนใหญ่ หน้าต่างกับบานเลื่อนใหญ่คือกันค่ะ หน้าต่าง สร้างเรียบร้อยแล้วบานละหนึ่งหมื่นสามพันบาทนะคะ ต่อบานแต่ว่าทั้งหมด บ้านหลังนี้ทั้งหมดทั้งประตูทั้งหน้าต่างบานเลื่อนเนาะค่ะ เอ่อทั้งหมดก็คือยี่สิบสี่บานทั้งหมดเลย สองแสนกว่าก็สำหรับประตูหน้าต่าง บ่รวมประตูห้องบ่รวมประตูห้องเลยค่ะรวมแต่เฉพาะประตูกับหน้าต่างประตู เอ่อหน้าบ้านใหญ่แล้วก็หน้าต่างเนาะค่ะประตูห้องน่ะยังบ่ได้รวม สองแสนเจ็ดเฉพาะประตูหน้าต่างนะคะยี่สิบสี่บานบ้านหลังนี้ นะคะ ตรงนี้ก็คือ ห้องนอนนะคะ ห้องนอนห้องหนึ่งกับบ่ใหญ่แต่มันยาว <laughs> ความกว้างบ่บ่กว้างปานใดเนาะค่ะ แต่ว่ายาว ความกว้างนี่เอ่อความยาวนี่ก็สิประมาณสามเมตรได้บ่ ประมาณสองเมตรกว่าติหึประมาณนี้แหล้วเนาะค่ะ แต่ว่าความยาวก็คือยาวคักอยู่ พอดีล่ะค่ะ ตั้งเตียงได้พอดี <laughs> แล้วส่วนทั้งพุ่นก็สิเป็นบริเวณกว้างกว่าเนาะ มีพื้นที่หลายกว่าจังสินะค่ะ เอ่อก็เดินไฟ เดินไฟไว้ได้หลายเติบแล้วค่ะ แต่ยังว่า แต่ว่ายังบ่ทันได้ เอ่อเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ ต้องรอให้ช่างฝ้ามาเฮ็ด เอ่อฝั่งพุ่นก่อนเนาะค่ะ ต้องรอ เดี๋ยวอีกอยู่ บ่หลายเติบอีกบ่หลายเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ใส่สวิตช์ใส่อิหยังให้เรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ เอ่อห้องนอนบ้านหลังนี้มีอยู่ สี่ห้องนอน สี่ห้องนอน หนึ่งแอนชั้นล่างสอง ชั้นล่างสองชั้นบนสอง เนาะค่ะ อันนี้ก็คือห้องนอนห้องหนึ่งตรงข้างหน้าบ้านเนาะค่ะ ฉาบฉาบเอ่อยังไม่ได้ถึงเดือนเลยค่ะ ต้องทิ้งระยะไว้สักเดือนสองเดือนให้ไม่ให้ให้ให้ปูนมันแห้งก่อนอะนะคะ เพราะว่ามันยังยังพันได้ทาสีได้ต้องรอก่อน เนาะ ฝ้าเสร็จก็ทิ้งระยะไว้พุ่นละ พอให้ได้เฝ้าหลังคา หลังคานะคะ หลังคาของเรา บรรยากาศ พื้นที่กว้างขวางค่ะ บ่แคบบ่แคบ ติดฟืนติดไฟเรียบร้อย ตาหลับ อะไรเธออ้าวลืมหามาเบิ่งห้องนี้ ตรงนี้ก็คือห้องนอนห้องที่สองนะคะ เบิ่งคลังสมบัติ <laughs> คลังสมบัติ สร้างไฟคลังสมบัติสร้างไฟเนาะค่ะ อันนี้ก็คือห้องนอนห้องที่สอง ตรงนี้ตรงช่องตรงนี้ก็สิเฮ็ดเป็นเอ่อห้องเก็บเอ่อห้องเป็นเป็นตู้เนาะค่ะ เป็นห้องเก็บของเก็บตู้เก็บเสื้อผ้าอิหยังสินะค่ะ ห้องน้อยๆไอ้แฟงเราเดินท่อตรงนี้ไว้ก็คือท่อแอร์เนาะค่ะ แล้วว่าเวลาสร้างงานฝ้ามาเฮ็ดมันจั่งค่อยสิบ่ได้ยากว่าซั่น เนาะ เราก็เลยเดินท่อไว้นะคะ ไฟเดินไฟเดินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะไฟเหลืออีกอยู่บ่หลาย เนาะค่ะ อันนี้ก็คือห้องนอนอีกห้องหนึ่งนอนชมสระว่ายน้ำ <laughs> นะคะ หน้าต่างเปิดหน้าต่างบานละหมื่นนะคะ บานละหมื่นสาม สร้างบ้านทั้งที่จนกระหม่องเนาะค่ะ อันนี้ก็คือบริเวณหลังบ้าน ระเบียง ระเบียงหลังบ้านเนาะค่ะชั้นล่าง ห้องน้ำตรงพุ่นก็สำหรับอ่า คนเล่นน้ำ คนเล่นน้ำขึ้นมาบ่มีห้องน้ำก็เลียนเข้าตรงนี้เลยเนาะค่ะ มันจั่งค่อยบ่ได้เข้าไปเปียกเลอะเทอะในบ้านจั่งซี้นะ อันนี้ก็คือ พื้นระเบียงหน้าบ้านนะคะ สระว่ายน้ำเราก็จะห่างออกจากตัวบ้านประมาณเมตรหนึ่ง เอ่อ หกคูณสิบสองเมตรเนาะค่ะ ความมันกว้างความใหญ่สระว่ายน้ำ ไอ้แฟงแล้วว่า อันสัญญาเฮ็ดไว้สำหรับว่ายน้ำออกกำลังกายแล้วว่า แล้วบ่มักเฮ็ดไว้สำหรับลงไปเส <laughs> ต้องเฮ็ดแบบใหญ่ๆเนี่ยสำหรับอ่าว่ายได้จั่งซี้นะ ห้องนี้ก็ถือว่ากว้างใหญ่อยู่ค่ะ บันไดของเรา นะคะ ไปต่อค่ะชั้นสองพาไปเบิ่งชั้นสอง อืมขึ้นได้ปะเนาะบัด เพิ่นเฮ็ดหลังๆนี่
จงปองให้อยู่
โอ้ ตื่นเบิด <laughs> ไปขึ้นไป ไปเบิ่งตื่นเบิด โอ้ยนะคะชั้นสอง ยังไม่เสร็จดีนะคะ ยาวไปยาวไป อันนี้ก็คือวิวชั้นสองของเรานะคะ สวยงามมาก อากาศนี่อุ้ยไม่อยากว่าเทิงฮ้อน
เฮ็ดแล้วเรียกลองลองไตมันเป็นเลย
<laughs>
ล่มแล้ว
สี่ต้น ต้นใหญ่ สร้างฝ้าเพิ่นก็มาใส่เหล็กใส่โครง ระวังเด้อระวังเด้อ
มันบ่มีตัวมันก็มาใกล้เลย
อันนี้เห็นไหมไปแล้วไต่ไหม
อุ้ยเสียวเด้
บ่ตัวนี้บ่ได้มัดไว้แต่ไปต้องมัดมันโยกได้
ธรรมดา
เป็นน้อยๆห้องขึ้นนั่นต้นไม้ไปเอานกขาห้องพักคนนี้ตัว
<laughs> เปียวนกขับดิ
อันถ้าบ่ขึ้นเขาก็ให้ลูกหลานเนาะถ้าขึ้นเขาก็ให้ลูกบกเนาะ
เออ
หานกขาบนกเอี้ยง
เจ้าห้องก็มีห้อง ห้องสองห้องค่ะห้องนอน ห้องนอนสองห้องก็ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็คือห้องนอนนะคะ หนึ่งห้อง แล้วก็ตรงนั้นหนึ่งห้อง แล้วก็บริเวณนี้ก็คือห้องโถงรับแขกอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องโถง โถงหมดเลยบริเวณนี้นะคะ นี่ก็คือหมอง ตั้งโซฟาตู้เย็น เนาะแช่ไวน์แช่เบียร์แช่น้ำแช่หยังก็ว่าไป นี่คือ
โอ้สูงไปเลยมันเกิดมันก็ห้องใส่เนาะ
บริเวณนี้ นะคะ เออชั้นสองนี่สิตีอันนั้น เสียเฮ็ดเป็นผนังยิปซัมเนาะค่ะบ่ใส่บ่ใส่อิฐ บ่ใส่อิฐกั้นเป็นเฮ็ดเป็นผนังยิปซัมเอา เพราะว่าเวลาเราอยากเปลี่ยน ความกว้างของห้อง อยากได้ห้องกว้างห้องแคบจั่งซี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้ง่ายๆก็ทุบออกเลยจั่งซี้นะเวลาสิเปลี่ยนพื้นที่แม่นบ่คะถ้าสมมุติว่าใช้เป็นอิฐบล็อก มากั้นจั่งซี้มันสิยากเวลาเราอยากเปลี่ยนเอ่อพื้นที่จั่งซี้นะค่ะ นี่ก็คือไอเดียของไอ้แฟงเอง <laughs> ประหยัดนำอีกละบ่ได้บ่บ่ประหยัดปานใดดอกก็สิเท่าๆกันล่ะเพราะว่ามันบ่อั่น มันบ่หลายนะคะมีแค่สองห้องเอง ถ้าถ้าสิก่อเป็นอ่ะอิฐบล็อกจั่งซี้มันก็ก่อได้แต่ว่าอั่นไอ้แฟงว่าอันเฮ็ดเป็นยิปซัมกั้นสิดีกว่าเนาะค่ะ
เอานก
เพราะว่าถ้าเอายิปซัมยิปซัมกั้นมันเวลาเราเปลี่ยนแปลงมันก็สิง่ายจั่งซี้นะ
มีกล้องนกจัง
เบิ่งวิวค่ะยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็สิลุกมานั่งจิบกาแฟหน้าระเบียงซั่นตั่ว ฟังเสียงนกเสียงกาฮ้องจิบจิบจิบโอ้ย ลมพัดวีวี <laughs> บรรยากาศอีสานบ้านเฮา เนาะค่ะ อันนี้ก็คือห้องน้ำห้องน้ำชั้นสองมีห้องเดียว มีห้องเดียว ใส่ไฟใส่หยังเรียบร้อยอันนี้ก็คืออันชนวนกันความร้อนเนาะค่ะ เวลานั้นสิใส่อัน ใส่อันหยังก็อัน ผนังผนังยิปซัมกั้นห้องอะค่ะไอ้แฟงเราสิเอาอันยิปซัมตัวนี้เข้าไปข้างในค่ะ เพื่อบ่ให้มันเป็น เพื่อบ่ให้มันอันเสียงดังโป้งๆแล้วก็เอ่อ ให้มันแน่นนะนะค่ะความหมายเนาะ นี่คือห้องน้ำชั้นสอง อันนี้ก็คือหน้าต่างระบายอากาศชั้นสองบักใหญ่หนึ่ง